สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ บันทึกการผจญภัยในเกม Dungeons and Dragons เกม Tabletop RPG ที่ผู้เล่นทุกคนจะต้องสวมบทบาทเป็นตัวละครในโลก Fantasy โดยมี ดี เอ็ม หรือ Dungeon Master เป็นผู้ควบคุมเกม และในครั้งนี้ player ของเราประกอบไปด้วย พราม วอลฟอร์ดหลงยุคที่เพิ่งตื่นจากการหลับไหลมาอย่างยาวนานนับพันปี หุ่นรบที่ถูกสร้างมาจากเทคโนโลยีโบราณที่หายสาบสูญ เล่นโดยคุณโน้ต เฟนเดอร์ วิสาจหนุ่มผู้เงียบขรึมที่เก็บงำความลับบางอย่างเอาไว้ โดยคุณออฟ นอร์แมน หนุ่มมาดเข้ม ผู้ที่ยอมทำสัญญากับปีศาจเพื่อแลกกับพลัง เล่นโดยคุณปาล์ม ฟิโอน่า นักบวชหญิงขี้อาย ผู้ที่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีความแข็งแกร่งเก็บซ่อนเอาไว้ และผม ดี เอ็ม แชมป์ รับหน้าที่เป็น Dungeon Master ครับ ความเดิมตอนที่แล้ว เหล่านักผจญภัยของเราได้ยินเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือจากหญิงสาวคนหนึ่ง ที่คณะเดินทางของเธอถูกโจมตีโดยกอบลินกลุ่มหนึ่ง เสียงกรีดร้องนั้นได้ดึงดูดพวกเขาทั้งสี่คนมาพบกันเป็นครั้งแรก และได้ตัดสินใจเข้าช่วยเหลือหญิงสาวคนนั้น ถึงแม้ว่าการต่อสู้จะไม่ราบรื่นนัก แต่พวกเขาก็ได้ช่วยเธอไว้ได้สำเร็จ หลังจากการที่ได้พูดคุยกัน เหล่านักผจญภัยจึงได้ทราบว่าหญิงสาวคนนั้นมีชื่อว่าลิลลี่ เธอและสามีกำลังเดินทางไปเยี่ยมพ่อของเธอ ที่เป็นนายอำเภออยู่ที่เมืองเมดเฮเวน เหล่านักผจญภัยจึงอาสาคุ้มกันเธอไปส่งที่เมือง เมื่อมาถึงเมือง นายอำเภอโรแลนเทสจึงได้ต้อนรับพวกเขาด้วยอาหารและที่พักเป็นอย่างดี นอกจากนี้พวกเขาก็ได้ทราบว่าที่เมืองแห่งนี้กำลังเผชิญกับปัญหาบางอย่างอยู่